ใช้ข้าวเปลือก เอามาคั่วคั่วคั่วแล้วก็ปั่น แล้วก็ร้อย แล้วใช้สเปรย์ฉีด
ดิฉันอภิชราเกิดชุ่มชื่นนะคะ วันนี้รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาในงานวันนี้ และอื่นๆอีกมากมายนะคะของปทุมธานีเพื่อที่จะร่วมมือร่วมพลังกันในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากนะคะก้าวไปสู่ความ
แปรรูป อุตสาหกรรม การตลาด อย่างเป็นระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากด้วยการกระจายรายได้สู่ชุมชน
ขอเสียงปรบมือด้วยนะ
การที่ประเทศไทยประสบภาวะแวดล้อม และบริบทการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเสรีทางการค้าของกลุ่มประเทศอาเซียน ความท้าทายของเทคโนโลยีใหม่ๆ และ
ประชาชนนะครับในระดับ รากหญ้านะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการรายย่อย นะครับ เพื่อให้ได้มีช่องทางในการจำหน่าย และใช้นวัตกรรมเพื่อการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ ที่มีคุณภาพ
ในครั้งนี้น้องรถเมย์มาพร้อม กับแท็บเล็ตนะคะ โดยจะนำมาให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ลงบน ลูกบอลนะคะของเราซึ่งจะเปิดงานในวันนี้เป็นสัญลักษณ์หมายถึงความพร้อมของจังหวัดปทุมธานี ให้กับทุกคนได้เข้าสู่งานปทุมธานี สี่จุดศูนย์ Market Fair สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปัจจุบันนี้ทุกอย่างต้องดำเนินไปบนโลกออนไลน์ เตรียมนะคะตอนนี้ตากล้องเตรียมจับภาพสำคัญแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า สแกนเรียบร้อยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ นี่คือความยิ่งใหญ่นะคะภายใต้ความสุข อย่าลืมนะคะงานในครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกนะคะจัดจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม มีร้านค้าของดีของปทุมธานีจริงๆ คราวนี้ท่านก็ทิ้งดิฉันไปเลยเพราะท่านมีน้องรถเมย์แล้วนะคะท่านก็จะควงน้องรถเมย์เนี่ยไปทำเมี่ยงที่มีที่เดียวในโลกก็คือเมี่ยงกลีบดอกบัวหลวงนะคะจะส่งเสริมให้ปทุมธานีก้าวสู่ สี่จุดศูนย์ วันนี้ท่านจึง ท่านผู้ว่าคะหนูกับรถเมย์ใครสวยกว่ากันวันนี้ท่านผู้ว่าจะแสดงฝีมือกับการทำเมี่ยงดอกบัวหลวงนะคะซึ่งเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดปทุมธานี ยังทำไม่ได้เลยนะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ซ้อนกันนะคะลืมลืมกันนิดนึง วัตถุดิบบัวเม็ดบัว
ใช่ค่ะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ อย่างละหนึ่งชิ้นค่ะ
อย่างละหนึ่งชิ้นเท่านั้นเอง ไม่ใช่ใน ใครที่อกหักรักคุดนะคะ ทานเกสรดอกบัวบำรุงหัวใจนะอย่างเห็นไหม ทำไม่ได้เห็นไหม ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ว่าถ้าผู้ว่าบอกว่าอยากชิมเอง
ท่านคิดว่าหนูทานได้ถูกไหมคะ ท่านมั่นใจไหมคะว่าถ้าหนูทานแล้วหนูจะกลับบ้านได้ ไม่มีใครแล้วค่ะ หนูทานเลยนะ พี่ทาน
อร่อย กล้าหาญเลยนะคะ
แล้วน้ำเมี่ยงหวานของเรา อืม แจ๋วมากค่ะ อร่อยค่ะตบมือให้ผู้ว่าหน่อยค่ะ งานนี้หนักมากเลยทั้งพูดทั้งกินทั้ง รถเมล์ ต้องกินอร่อยจริง
ไม่เอาพริกได้ไหม หวานกรอบ อันนี้หวานกรอบเหรอคะ ไม่เผ็ดเลย จริงคุณเล่น ไม่เอาอันนี้
โทษนะคะท่านผู้ว่าใส่พริกไปกี่ หนูว่าไปได้นะไม่ได้หนึ่งเม็ดอร่อยมากอร่อยมาก อร่อยไหม กดไลค์ให้ดอกบัวนะคะไม่หรอก รอน้องรถเมล์สักเล็กน้อยนะคะ ข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่ามีสาเกเชื่อมคุณต้องลองนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีประโยชน์นะคะ
คุณคุณก็อยู่ได้เช่นเดียวกัน สาวมอญนะคะหรือว่าไทยรามันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาติพันธุ์ที่อยู่ร่วมอันดับแรกค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุม